ปลาหมอคางดำ Sarotherodon melanotheron เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งในวงศ์ Cichlidae มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกาพบแพร่กระจายทั่วไปในบริเวณชายฝั่งทะเลและแม่น้ำสายต่างๆ ปลาหมอคางดำมีลำตัวสีดำสนิท มีแถบสีเงินบริเวณโคนหางครีบหลังและครีบก้นมีสีดำขอบครีบสีขาวปากใหญ่ปลายปากแบนข้าง ปลาหมอคางดำเป็นปลาที่กินทั้งพืชและสัตว์กินได้ทั้งตะไคร่น้ำแมลงน้ำสัตว์น้ำขนาดเล็กและเศษซากพืชสัตว์ ปลาหมอคางดำเป็นปลาที่โตเร็วมีอายุขัยประมาณ ห้าถึงสิบ ปี ถิ่นกำเนิดและการกระจายพันธุ์ ปลาหมอคางดำมีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกาพบแพร่กระจายทั่วไปในบริเวณชายฝั่งทะเลและแม่น้ำสายต่างๆ การเข้ามาในประเทศไทย ปลาหมอคางดำมีการนำเข้ามาประเทศไทยครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยบริษัทเอกชนเพื่อนำมาปรับปรุงสายพันธุ์ปลานิลต่อมาปลาหมอคางดำได้หลุดออกมาจากฟาร์มเพาะเลี้ยงและแพร่กระจายไปสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ผลกระทบ ปลาหมอคางดำเป็นปลาต่างถิ่นที่รุ่นกลั่นที่รู้ระบบนิเวศธรรมชาติกินอาหารและแย่งชิงแหล่งอาศัยกับปลาพื้นเมืองทำให้ปลาพื้นเมืองบางชนิดเสี่ยงสูญพันธุ์ส่งผลต่อระบบนิเวศใต้น้ำ ปัจจุบัน ปลาหมอคางดำถูกจัดอยู่ในกลุ่ม สัตว์น้ำต่างถิ่นที่รุกราน ของกรมประมงมีการประกาศห้ามครอบครองซื้อขายนำเข้าส่งออกหรือนำไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติมีการรณรงค์ให้ประชาชนแจ้งเบาะแสหากพบเห็นปลาหมอคางดำ ลักษณะทางกายภาพ ปลาหมอคางดำมีลำตัวสีดำสนิทมีแถบสีเงินบริเวณโคนหางครีบหลังและครีบก้นมีสีดำขอบครีบสีขาวปากใหญ่ปลายปากแบนข้าง พฤติกรรม ปลาหมอคางดำเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดพบได้ทั้งในแหล่งน้ำนิ่งและน้ำไหลกินทั้งพืชและสัตว์เป็นปลาที่โตเร็วมีอายุขัยประมาณ ห้าถึงสิบ ปี การสืบพันธุ์ ปลาหมอคางดำเป็นปลาที่วางไข่ปลาวัยเจริญพันธุ์จะสร้างรังด้วยหินหรือทรายตัวผู้และตัวเมียจะช่วยกันดูแลไข่และลูกอ่อนจนกว่าจะสามารถหากินเองได้ ประโยชน์ ปลาหมอคางดำเป็นปลาที่นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามสามารถนำมาบริโภคได้แต่เนื้อไม่นิยมเท่าปลานิล ข้อควรระวัง ปลาหมอคางดำเป็นปลาต่างถิ่นที่รุกรานระบบนิเวศธรรมชาติไม่ควรนำไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติ